เนี่ยมันเริ่มเกิดแล้วทุกอย่างเหมือนกัน แต่อย่างที่ผมพูดเนี่ย ปัญหาเริ่มเกิดของเราอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นโรคอะไรครับ ชักหน้าไม่ถึงหลัง อันนี้ก็คือเราร่วมรู้แล้วชักหน้าไม่ถึงหลังนี่คือโรคที่เกิดกับเราเรื่องของการเงินแล้วชักหน้าไม่ถึงหลัง ถุงเงินฟูฟูแฟบแฟบเนี่ยอันนี้ถุงเงินฟูฟูแฟบแฟบนี่ก็เราก็เริ่มรู้แล้วมันหมุนไม่ทันชักหน้าไม่ถึงหลังนี่เรารู้แล้วว่ามันมีปัญหาเรื่องการเงินเราต้องแก้แล้วนะนี่คือสัญญาณเราแล้วนะ แต่วันนี้เรามีอิสรภาพด้านการเงินไปไงอยากกินอะไรก็กินอยากซื้ออะไรก็ซื้ออันนี้คือโอเคอันนี้ถือว่าคุณผ่าน ฟูฟูแฟบแฟบไม่มี เรียกการเงินฟูฟูแฟบแฟบ ถุงเงินโป่งพองอันนี้เขาเรียกว่าถุงเงินโป่งพอง มีเงินละ ถ้าถุงเงินฟูฟูแฟบแฟบอาจจะเป็นไปได้อันนี้ต้องแก้ทันที โดยการหาอาชีพเสริมทำอะไรก็ได้ที่เป็นธุรกิจเครือข่ายแล้วตอนนี้จะทำอะไรล่ะครับธุรกิจแบบนี้เราจะไปทำอะไรจะไปขายอะไรลงทุนนะ อย่างต่ำก็ต้องมีหลักพันหลักหมื่นแล้ว คุณจะไปเข็นรถขายเขาเรียกว่าทำเลอยู่ที่ขาคุณจะไปซื้อรถเข็นคุณต้องเริ่มต้นก่อนซื้อรถเข็นอีกประมาณ10,000 5-6 พัน ซื้อตู้ซื้ออะไรที่ปรุงที่ปิ้งนะมีลูกค้ามีคนนึงอยากจะทำอะไรรู้ไหมฮะมีคนจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังฮะ ทำธุรกิจดีๆเนี่ยจะไปทำอะไรขายลูกชิ้นปิ้งเนี่ยไปขายลูกชิ้นปิ้งเขาไปซื้อไอ้เนี่ยเครื่องปิ้งไฟฟ้ามา แล้วเขาไปได้สูตรไอ้นี่มามีอยู่คนนึงเล่าให้ฟังขำกิ้งเลยเนี่ย เขาไปซื้อที่ปิ้งมาปิ้งลูกชิ้น ปิ้งลูกชิ้นมาแล้วเขาไปได้สูตรลูกชิ้นมาอร่อยมากโอ้เจ้านี้เขาเชียร์แหละเขาบอกอร่อยโอ้ยลูกชิ้นอันนี้ ไม้ละ10 บาท ก็มีนโยบายเลยว่าไม่เอาแล้วจะไปทำขายลูกชิ้นปิ้งดีกว่าก็เอาเลยครับขนไปตั้งแผงไปขายแถวนู้นน่ะ ศรีนครินทร์ <laughs> ศรีนครินทร์ ไปยืนทั้งวัน นี่ขายได้ไม่ถึง10 ไม้ คิดดู ขายได้ไม่ถึง10 ไม้ไปยืนทั้งวันน่ะ ไม้ละ10 บาทอ่ะ เคยทำธุรกิจกำไรกล่องหนึ่งประมาณ50 บาท เนี่ย ขายกาแฟกล่องหนึ่งกำไรประมาณ50 บาท ถ้าแนะนำเองนี่เป็นไงครับกล่องละ40 PV ก็คูณ90เข้าไป9432 94เท่าไหร่ครับ36 94 33 3อะไร36ก็กำไร30กว่าบาทถ้าไปจับคู่อีก 40% เห็นไหมกำไรอีกหลายร้อยกำไรมากกว่าขายลูกชิ้นอีกนี่คิดตัวเลขตรรกะง่ายๆนะกาแฟกล่องละ50 บาทอันนี้ไปขายลูกชิ้นไม้ละ10 บาทกำไร5 บาท ก็บางอย่างเนี่ยมันไม่ใช่อย่างที่เรา ลงทุนนะผมบอกไว้ก่อนนะ บางอย่างเนี่ยลงทุนเท่าไหร่ครับ 60,000 อย่างเงี้ย ไปลงทุน 60,000 เงี้ย กำไร5 บาทเงี้ย แล้วถ้าทำเลมันไม่ดีอะ ทำเลมันไม่ดีไม่เกี่ยวกับทำเลด้วยไงทำเลไม่ดีนู่นก็ไม่ดีมันขายไม่ได้ สุดท้ายอย่างที่ผมบอกอะลูกชิ้นปิ้งพับฮะเก็บกลับบ้าน ก็ถึงหน้าเทศกาลก็ไปปิ้งกินกันเองเอาเตามาปิ้งแล้วก็ซื้อของมาปิ้งทำเป็นอะไรครับเขาเรียกว่าเป็นเอามาไว้บ้าน เป็นเราเอาซื้อกุ้งมาปิ้งกินดีกว่าปิ้งกันเองดีกว่าอร่อยกว่ามี meeting อะไรนะนี่คือเรื่องราวของการลงทุนผมบอกการลงทุนไง มันต้องไปลงทุนแบบนั้นเราจะไปทำอะไร เราจะไปทำอะไรได้มากกว่านี้มีไหมถ้ามีก็ทำครับ ถ้ามีอะไรที่มากกว่านี้ก็ทำได้เราก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ทำไปเพราะว่าอาชีพบริษัทU-RICOจำกัดเนี่ยนะครับธุรกิจของเราเนี่ย เปิดโอกาสให้หลายๆคนเนี่ยสามารถทำได้ ถ้าไม่ใช่ธุรกิจเดียวกันนะ จะขายปงขายปุ๋ยอะไรเนี่ยเราก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ทำไปเพราะเราไม่มี เรามีสินค้าแค่4รายการนะครับมีกาแฟมีครีมทานวด ทาบำรุงผิวทานวด แล้วก็มีอาหารเสริมผู้หญิง แล้วก็มีอาหารเสริมสุขภาพอมรัน คุณจะไปซื้อแฟบสบู่ยาสีฟันซื้อเครื่องสำอางอะไรต่างๆคุณก็ไปซื้อเอาจะไปซื้อค่ายไหนก็ไปจะไปซื้อเซเว่นอะไรก็ไม่ว่ากันก็ไปจัดการได้เลยฮะ แต่ขอให้อย่าเป็นสินค้าประเภทเดียวกันในธุรกิจเครือข่าย เราไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่เราเคือง อันนี้คือจริยธรรมเท่านั้นเองคือเราก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก เพียงแต่ว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นไงคือถ้าสินค้าตัวเดียวกันอย่างเงี้ยอย่างขายกาแฟอยู่อย่างเงี้ยของเรายี่ห้อนี้แต่มีอีกบริษัทหนึ่งมาชวนบอกดีกว่ามี24อะไรนะมีส่วนผสม24ชนิด เข้มข้นกว่า แล้วก็ไปขายอันนู้นด้วยขายอันนี้ด้วย เอ๋ลูกค้ามันก็งงไงว่าจะขายอะไรแน่จะเอาอะไรแน่เนี่ยเดี๋ยวไปนู่นนี่พูดผิดพูดถูกมันก็ไม่ได้ถูกไหม มันก็ต้องเอาเป็นอย่างๆไปมันจะได้เกิดความชัดเจนในการทำธุรกิจด้วย สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับมันก็เกิดอะไรครับเป็นภาพลักษณ์อ่ะมันเป็นภาพลักษณ์ของเราอ่ะ แม่ปูเป็นยังไงลูกปูก็จะเป็นอย่างนั้น แม่ปูก็บอกลูกเอ้ยอย่าเดินตรงๆสิลูกเดินตรงๆเดินตรงๆสิลูกอย่าไปเดินให้มันเฉยฉายแบบนั้นสิลูก ลูกก็บอกไหนแม่เดินดูดิแม่เดินให้ดูหน่อยดิ แม่ปูก็เดิน ธรรมชาติของปูมันต้องเดินเฉเกอยู่แล้วถูกไหม แม่ปูก็เดินเก ลูกก็บอกเนี่ยแม่ก็อยากเดินเกแล้วจะให้หนูเดินเหมือนแม่ได้ยังไงเห็นไหมมันก็เหมือนธุรกิจ ต้นแบบจึงมีความสำคัญนะ ต้นแบบเนี่ยมีความสำคัญที่สุดนะของการทำธุรกิจการสร้างภาพต้นแบบจึงมีความสำคัญครับ ดินเหนียวเนี่ยเอามาปั้นเนี่ยเป็นพระพุทธรูปเอามาปั้นเป็นพระพุทธรูปเอามาปั้นเป็นเหรียญเป็นตาอะไรต่างๆเนี่ยเขากราบไหว้กันทั้งประเทศดินเหนียวว่าดินแบบไร้ค่า อันนี้อาจารย์อดิศักดิ์ เป็นครูสอนอบรมเรื่องของจิตวิเคราะห์เนี่ยจิตวิทยาเนี่ยเขาพูดอย่างนี้เลยนะคุณรู้ไหมดินเหนียวเนี่ย เขามาปั้นเนี่ยเป็นพระพุทธรูปเนี่ยครับกราบไหว้กันทั้งประเทศ เขาพูดอย่างนี้เลยเวลาเขาอบรมเนี่ยเขาพูดอย่างนี้เลย แล้วเขาบอกว่าผมเนี่ยไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะที่ผมทำในวันนี้ถ้าผมทำดีทำไม่ทำถูกต้อง ไม่ทำความเดือดร้อนให้กับใครผมไม่ต้องไปกลัวใครไม่ต้องไปสนใจใครผมไม่เคยสนใจใครถ้าผมทำในสิ่งที่ถูกต้องตื่นเต้นเป็นประโยชน์กับสมาชิกทุกคน เหมือนอาจารย์เทชินเนี่ยแหละ แกก็จะบอกแบบนี้ ผมไม่สนใจอะใครจะมาพูดยังไงผมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ผมไม่สนใจผมรู้ตัวผมเองว่าผมทำอะไรผมทำเพื่ออะไรครับบริษัทU-RICOทุกกรุ๊ปจำกัดผมทำเพื่อสมาชิก ผมทำธุรกิจแบบแบ่งปัน แล้วผมก็ไม่เคยเอาเปรียบใคร งั้นผมไม่ต้องมากลัวใครใครจะมาด่ามาว่ามาด่าพ่อล่อแม่ผมผมไม่สนใจแล้วผมไม่แคร์ใครด้วยเพราะผมไม่ได้ขอใครอยู่แล้วผมมีแต่ให้ แล้วผมก็ไม่เคยเอาเปรียบใครนี่ไงนี่คำพูดของผู้นำเข้าใจไหม ผู้นำมันต้องเป็นอย่างนี้ ผู้นำมันต้องทำจริงครับผู้นำต้องทำจังก็จัดไปตามสไตล์ของตัวเองแหละนะครับ ตามสไตล์ของตัวเอง นะ งั้นทุกอย่างมันจึงเตือนสติเราทั้งหมดอ่ะมันมีข้อที่อะไรครับ เตือนเราเป็นลางสังเป็นอะไรครับเรียกสัญญาณแห่งความช่วยเหลือให้กับเรา นะให้เราเนี่ยนะครับเกิดความเรียกฉุดคิด วิเคราะห์ แยกแยะแล้วก็พัฒนาตัวเราให้เป็นประโยชน์มากที่สุด ก็จะทำให้เรามีความสุข ในการนำเสนอก็ลูกค้าเหมือนกัน นะครับในการนำเสนอลูกค้าก็เหมือนกันเราก็ไปนำเสนอในรูปแบบที่เราเป็นไปได้เป็นจริงตื่นเต้นเป็นประโยชน์แหละ ไม่ต้องไปโม้จนเกินความจริงหรอกนะครับการปรับสมดุลดูแลสุขภาพ ด้วยอาหารเสริมกินอาหารให้เป็นยา เสียเงินร้อยเพื่อดูแลดีกว่าเสียเงินแสนเพื่อรักษาอันนี้เราสามารถที่จะไปคุยกับลูกค้าได้เลย ผมเชื่อว่าเราจะมีรายได้เดือนละนะครับ5วันเนี่ยนะครับ 5-6 พัน 16,000เนี่ยสูงสุดคือ 16,000เนี่ยจะได้เท่าไหร่เนี่ยผมว่าถ้าเราตั้งมีความตั้งใจกันอย่างจริงจังเนี่ยทำได้ฮะด้วยแผนงานระบบแผนงานระบบด้วยตัวสินค้านะฮะ เรื่องตัวสินค้า4ชัดของเราเนี่ยด้วยตัวสินค้า ด้วยระบบการทำงานด้วยระบบทีมงาน แล้วด้วยระบบของตัวเราเองด้วยนะครับตัวเราเองด้วย in self เนี่ยตัวเราเองด้วย ตัวเราเองมีความรู้ความเข้าใจเป็นที่ยอมรับ ของคน ที่ยอมรับของทุกคนและตัวเราด้วยผมว่ารายได้พวกนี้ เราสามารถสร้างมันได้ครับ สร้างมันได้ฮะ แล้วเราก็เก็บความสุขไว้เยอะๆครับ เวลาความทุกข์เข้ามา เราจะได้ผ่านมันไปได้เก็บความสุขไว้เยอะๆเก็บความสุขดื่มด่ำกับบริษัทU-RICOไว้เยอะๆเก็บความสุขกับการร่วมกิจกรรมไว้เยอะเก็บความสุขจากการไปเผยแผ่บารมีไปทำบายศรีไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆไว้เยอะๆ เก็บความสุขจากการขึ้นเวทีU-RICO Award ไว้เยอะๆเก็บจากความสุขเก็บจากการความสุขของการเข้าสู่กิจกรรมแคมป์102ที่จะเกิดขึ้นทางภาคใต้หรือที่ผ่านมาแล้วไว้เยอะๆเมื่อเรามีความทุกข์ ผ่านมาเนี่ยนะครับ มีความสุขแล้วเนี่ยเมื่อทุกข์ผ่านมามันจะได้ผ่าน เราจะได้บรรผ่านไปได้อย่างสบาย ผ่านได้อย่างสบายสุดท้ายครับก่อนจากกันนะ มีเมียคนหนึ่งเนี่ยทำงาน <coughs> ทำบริษัท Uricointergroups จำกัดเนี่ยนะครับเขาเอากาแฟไปให้ผัวเขากิน เอากาแฟเนี่ยไปให้ผัวเขากินฮะไปให้ผัวเขาดื่มกาแฟแพรวๆนะไปให้ผัวเขาดื่ม แล้วนี้พอผัวเขาดื่มสามีเขาดื่มไปแล้วเกิดอาการแบบดีชอบดื่มอยากกินนี่กินทุกวันเลยเมื่อก่อนเขาไม่กินหรอก แต่เขาก็อยากจะให้ผัวเขาดื่มด้วยจะได้เป็นฝันกำลังใจจะได้ช่วยกันทำมากินแนะนำให้ผัวเนี่ยแนะนำลูกค้านู่นนี่นั่นอะไรนะคือให้ผัวเขากิน พอสามีหรือผัวเขากินดีเนี่ยนะครับ เมียเขาเลยถามที่รัก ที่รักทำไมชอบดื่มกาแฟแพรวๆอ่ะที่รักทำไมชอบดื่มกาแฟแพรวๆ เมียเขาก็ถามผัวเขา ผัวก็เลยบอกว่าที่ดื่มกาแฟแพรวๆเพราะเหมือนคุณนั่นแหละมันหอมเข้ม นะครับหอมเข้มข้นร้อนแรง กินแล้วมันมีชีวิตชีวาโอ้โห พูดง่ายผัวบอกแบบนี้แล้วนะ มันก็เหมือนคุณนั่นแหละ กินแล้วมันหอมเข้มข้นร้อนแรงกินแล้วมีชีวิตชีวา เมียก็ไม่เชื่อ เมียก็บอกที่รักอย่าพูดเดี๋ยวพี่ไม่ต้องพูดเอาใจที่รักไม่ต้องพูดเอาใจอย่ามาปากหวานเลยเอาตรงๆเลยที่รักพูดตรงๆเลยอย่ามาปากหวานเลยที่รักอย่ามาปากหวานเลยเอาตรงๆพูดมาตรงๆเลยแล้วกัน สามีก็บอกเอาตรงๆเลยเหรอที่รักเอาตรงๆเลยนะอ่ะเอาตรงๆอย่างนี้ ที่ดื่มกาแฟแพรวๆเพราะอะไรรู้ไหมมันเหมือนที่รัก แก่ ดำ ขม นมไม่มี สุดท้ายนี้ก่อนจากกันครับ ฝากบทกลอนไว้หนึ่งบทการทำดีความดีไม่หนีห่าง ลิขิตทางเดินเองอย่าเกรงกิ่งชีวิตมีค่าล้ำหากทำจริงหากหยุดนิ่งก็คล้ายตายทั้งเป็นครับโชคดีทุกท่านครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
Can you feel it?
หัวใจน้อง